ดูดิ นี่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  เรียบร้อย โอ้โหแรงจัดปืนนี้ เข้าหัวด้วยนะครับ อืมก็แตก เออ ดาวไป ปึ๊บไกลไปเพื่อนๆ <laughs> นี่สองตัวมันไม่เห็นกันหรอวะ นี่แหละ <laughs> รถเหยียบซา เว้ยไอโล นี่แหละ <laughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty Warzone กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้คิดจะมาแต่งปืน Battle Rifle หนึ่งกระบอกนะครับเพื่อนๆ Battle Rifle กระบอกนี้เนี่ยมันมีความแรงพอๆกับ BAS B เลยนะครับเพื่อนๆ ดีไม่ดีแรงกว่าด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นปืนเขาเรียกว่าเป็นปืนระยะระยะ เอ อาร์ ระยะ Battle Rifle ระยะ แอล เอ็ม จี อ่ะน่าจะเป็นปืนที่มี damage แรงที่สุดแล้วนะเพื่อนๆกระบอกนี้นะครับเท่าที่คิดเล่นมาเนาะสำหรับ Warzone นี้นะครับปืนนี้มันมีชื่อว่า เอ็ม ที ซี หรือว่า เอ็ม ที แซด เจ็ดหกสอง นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูหน้าของแต่งกันว่าคิดจะแต่งกันยังไงนะครับ ไป อยากเติม ซี พี ใน Call of Duty Warzone ทำยังไงดี แนะนำร้านนี้เลยครับ เติม dot in dot th เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์เติม dot in dot th และเลือกไปที่เกม Call of Duty Warzone และให้เพื่อนๆเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ Battle dot net เลือกไปที่เกม Call of Duty Warzone เลื่อนลงมาด้านล่างหาคำว่าเติม ซี พี และเลือกแพ็คที่ต้องการจะเติมและกดซื้อทันที พอถึงหน้าข้อมูลการชำระเงินให้เลือกไปที่ Razer Gold และกดดำเนินการต่อ เมื่อเพื่อนๆดำเนินการจนมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ มาใส่ที่ช่อง ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่เติมเกม Call of Duty Warzone อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด ChakkyB เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ แล้วก็กดชำระเงินได้เลยครับ เพียงเท่านี้ ซี พี ของเราก็เข้าทันทีเลยนะครับ สะดวกปลอดภัยไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการเติมเลย และทางร้านยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกไม่ว่าจะเป็น Valorant Overwatch พับ จี อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยนึกถึงเติม dot in dot th ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคก็มาอยู่กันที่หน้าแต่งปืนแล้วนะครับเพื่อนๆมาดูที่ของแต่งกันครับคิดจะแต่งไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมาดูที่ชิ้นแรกกันเป็น muzzle นะครับคิดใส่เป็น muzzle เก็บเสียงเนาะ วี ที เซเว่น Spirit Fire Suppressor นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจะบวกเก็บเสียงนะครับ Recoil Control Bullet Velocity แล้วก็ระยะ damage นั่นเองเนาะดูกันที่ detail นะครับระยะ damage บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กระสุนเดินทางเร็วขึ้นเนี่ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ recoil แนวนอนเนี่ยลบไป หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ recoil แนวตั้งเนี่ยลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ของแต่งชิ้นที่สองเปลี่ยนบาเรลครับเพื่อนๆคิดใส่เป็นตัวที่สามตัวนี้เนาะ เอ็ม ที ซี Precision Blackthorn Barrel นั่นเองนะครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยจะบวก Bullet Velocity นะครับแล้วก็ระยะ damage เนาะแล้วก็ปืนเล็งนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปืนยิงนิ่งขึ้นเนาะมาดูกันที่ detail นะครับจะบวกระยะ damage เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็กระสุนเดินทางเร็วขึ้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ของแต่งชิ้นที่สามใส่ optic นะครับเพื่อนๆคิดใส่เป็นตัว สองจุดห้า เนาะ Eagle Eye ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆของแต่งชิ้นที่สี่ใส่สต็อกนะครับเพื่อนๆใส่เป็นตัวนี้นะครับ อี เอ็กซ์ เอฟ Close Quarter Assault Stock นั่นเองนะครับตัวที่สามตัวนี้เนาะตัวนี้เนี่ยจะบวก Recoil Control แล้วก็การ Click Control นั่นเองเนาะมาดูกันที่ detail นะครับที่คิดมาใส่สต็อกตัวนี้เนี่ยที่ไม่ได้ใส่ Under Barrel เนี่ยเพราะว่าค่าที่มันให้มามันให้เยอะกว่า Under Barrel ตัวที่ใช้ประจำประจำนั่นเองนะเพื่อนๆมันจะลบการคลิกเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ recoil แนวนอนเนี่ยลบไป สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ recoil แนวตั้งเนี่ยลบไป สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มันยังกิน เอ ดี เอส น้อยด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเทียบกันแบบภาพรวมเนาะอ่าใส่สต็อกตัวนี้คุ้มกว่านะครับเพื่อนๆยิงนิ่งกว่าแล้วก็คล่องตัวกว่านั่นเองนะครับ ของแต่งชิ้นสุดท้าย magazine ครับเพื่อนๆใส่เป็นแม็กสามสิบนัดนะเพื่อนๆแหมน่าเสียดายเนาะกระสุนน้อยไปนิดนะครับกระบอกนี้เนาะก็ใส่เป็นแม็กสามสิบนัดไปนะครับ โอเคก็มาอยู่กันที่ข้อดีของเจ้าปืน เอ็ม ที ซี เจ็ดหกสอง นั่นเองนะครับเพื่อนๆข้อดีของมันเนี่ยแน่นอนครับเพื่อนๆปืนกระบอกเนี้ยมันน่าจะเป็นปืนที่ damage แรงที่สุดในเกมแล้วนะเท่าที่คิดเล่นมานะครับก็มัน damage แรงกว่า BAS-B อีกนะเพื่อนๆ ที ที เค ของมันอ่ะเร็วกว่าประมาณหนึ่งนะนิดนึงนะเพื่อนๆหลักสิบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระยะใกล้เนี่ย BAS-B ก็ยังแรงกว่านะ BAS-B เนี่ยมันแต่งเล่นได้หลายแบบเนาะ BAS-B แต่งแบบเล่นระยะประชิดเป็นแบบ sniper support แบบนี้ก็ได้เนาะเล่นแทน เอส เอ็ม จี แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นระยะกลางระยะไกลเนี่ยปืนกระบอกนี้กินขาดนะครับ ที ที เค ดีมากเนาะกระบอกนี้นะครับ ส่วนข้อเสียของมันก็คือนั่นแหละเพื่อนๆ magazine มันมีแค่สามสิบนัดไงเพื่อนๆไม่เหมาะสำหรับการเล่น Warzone สักเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นสายโซโล่เนี่ยสามสิบนัดก็อาจจะเพียงพอนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆแบบยิงแม่นๆอะไรอย่างงี้เนาะสามสิบนัดก็อาจจะเหลือๆก็ได้นะครับเพราะว่า fire rate ของปืนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเยอะด้วยนะเพื่อนๆมันไม่ได้ลั่นเร็วขนาดนั้นนะครับสามสิบนัดก็อาจจะเพียงพอเนาะสำหรับสายโซโล่นะครับแต่ถ้าเล่นสี่คนเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะกระสุนหมดไวนิดนึงนะครับอันนี้นะประมาณนี้นะครับ เอ็ม ที ซี เจ็ดหกสอง ของคิดในวันนี้นะครับ เกมที่คิดจะไปเล่นก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ Solo Map เออร์ซิกฐานนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า เอ็ม ที ซี หรือ เอ็ม ที แซด เจ็ดหกสอง ที่คิดแต่งมาในวันนี้เนี่ยจะยิงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมในเกมได้เลยไป let's go มาลงกันที่บ้านเงินนะเพื่อนๆนะ มีคนลงด้วยนะครับคนหนึ่งนะ ข้างบนนี้ไม่มีปืนว่ะเพื่อน มันเข้าไปแล้วไง เรียบร้อย ไอ้โกดกระโหลกใสไงตอนนี้เออนี่มันเข้ามาทางนี้นี่เอง เออขอปืนหน่อย มีคนอีกบ้านข้างๆได้อยู่ได้อยู่มีลูกซองกระบอกนี้ แรงอยู่นะครับลูกซองกระบอกนี้เนาะยังไม่ได้แต่งมาเล่นเลยนะครับ นี่ไงกล่องขาว หาตั้งนาน รอก่อน
Got gas moving in. You have a buy station inbound.
อันนี้ มาแล้วกันเพื่อนๆโอเคเซฟไว้สวยเลยอันนี้ ไป
Marking contract.
อุ้ยนี่นี่นี่บ้านนี้เลย
Deployable buy stations lit.
นี่แน่
Enemies are dropping into the area.
<laughs> กำลังงงอยู่แน่ๆเลย
Watch the skies.
ไม่มีคนมาเพื่อน โอ้ชิบหายแล้ว <laughs> เอานี่ไปตัวเดิมดีกว่าเองมาล้างแค้นเราอ่ะเพื่อน เสียงมันอยู่ตรงนี้เลยเพื่อน สวยอุ้ยแรมเซเว่นเหมือนคิด ไม่ค่อยเจอในคุกเลยเพื่อน โอเคมาลงไหนเนี่ยโอ้ไกลเลยนะครับลงเมืองบนเลยเนาะ เดี๋ยวลงเก็บ bounty ตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะ ค่อยไปซื้อโหลด อุ้ยเลเวเตอร์วะ <laughs> มีคนเรียกโหลดเพื่อนๆ
Weapons free.
ไปดูดิ ที่ยังไม่เคยใช้ปืนกระบอกนี้ใน Warzone เลยนะเว้ยเพื่อนๆลูกซองกระบอกเนี้ย ต้องลองหน่อยละ ยังอยู่ไหมอ่ะ ยังอยู่ยังอยู่มันปาระเบิดกลับมา <laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่เจอเจอเจอ เรียบร้อย
Primary objective complete.
<laughs>
All targets eliminated.
อุ้ยไอ้นี่ยิงตายยากเหมือนกันไอ้ปืนลูกซองกระบอกเนี้ย ยิงหลายนัดอยู่เหมือนกันครับ ต้องใส่แม็กสามสิบนัดจริงๆอ่ะถ้าเล่น Warzone อุ้ยมีคนลง
Enemies dropping into the A O.
อุ้ยใกล้ๆเลยนี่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  เรียบร้อยตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ <laughs> ยืมปืนเล่นหน่อยนะเพื่อนนะปืนอะไรวะ เอ็ม ที ซี นะเพื่อน โอเคเดี๋ยวไปซื้อโหลดกันครับตังค์มีเยอะแล้วตอนนี้ ไป เฮ้ย โหลดลงพอดี
Drop inbound.
งั้นเราซื้อแค่ self revive เฮ้ยตังค์มีอยู่ด้วยว่ะซื้ออยู่ด้วย แล้วก็เปิดเลยหนึ่งอัน โอเค
Copy. U A V is You got gas inbound.
โอเคทางสะดวกครับอันนี้
Safe zone relocated.
ไม่มีคนแถวๆโหลด โหลดตกข้างบนอีก
U A V is bingo fuel. R T B at this time.
โอเค ได้โหลดแล้ว เอ็ม ที ซี เจ็ดหกสอง นะเพื่อนๆ วันนี้นะ กับ เอส เอ็ม จี ดับเบิลยู เอส พี ไนน์ นะเพื่อนๆ วันนี้นะครับ เราตีมา มาเขาให้
Gas is moving.
โอเควงบีบพอดี นะครับอุ้ย
Bounty targets are up. Get after 'em.
บอลตี้อยู่ข้างหลังเราอยู่นอกวงเลยนะเพื่อนๆ เอ๊ะ ส่งนี้อยู่บนรถไฟหรือเปล่า อาจจะใช่นะเพื่อนๆ อาจจะอยู่บนรถไฟนะครับ ไปดูดิ เดี๋ยวเราดักดักหน้ามัน นี่นี่รถไฟมา เนี่ยน่าจะใช่ น่าจะอยู่บนรถไฟนั่นแหละ ดูดิ นี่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  เรียบร้อย โอ้โห แรงจัดปืน นี้เข้า
All bounty targets are K I A.
หัวด้วยนะครับ
Well done.
ไม่กี่นัดเองเมื่อกี้ <laughs> แรงจัด โอเค เบลตี้ต่อเลย สิบห้านัดเนาะ เออ ก็ ก็ใช้ได้อยู่นี่หว่า มา bounty กันต่อ โอเค อยู่ไหน เอ่ย
Bounty targets marked. Kill 'em all.
อยู่ไหนวะโอ้อยู่นู่นเลยนะครับ แทบจะนอกเมืองข้างบน สวัสดีครับพี่ อยู่ไหนเอ่ย นี่นี่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ อืม ก็แตก แรงอยู่ครับ แรงอยู่ปืนนี้ โอเค มีตัวเดียว
Copy. U A V is on station. Recon online.
เออ ดาวไป ปึ๊บ ไกลไปเพื่อนๆ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ นี่แค่นี้พอ เออ เออ
Primary objective complete.
แม่งวาง cluster mine ไว้ด้วยไงเพื่อน
All targets eliminated.
กันโดนชาร์จ <laughs> โอ้ย
U A V is
เหลือเม็ดหนึ่ง เหลือเม็ดหนึ่งก็ไม่บอก เกือบแตก
Gas is moving in. New safe zone located.
โอเค เงินมา ป่ะเพื่อนๆ วงจะบีบแล้ว โอ้โห เงินเยอะมากเพื่อนๆ มีสองหมื่นแล้วครับ ป่ะ bounty อันต่อไป คิดชอบกดผิดว่ะ <laughs> ชอบไปกด bounty แล้วไปกดปิด map ซะก่อน
Moving in.
โอเค
Objective simple.
อยู่ไหนเอ่ยตอนนี้
Eliminate all bounty targets.
โอ้ อยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลเนาะ ไป ไปกันต่อ อุ้ยนี่ปะบอตตี้มาขึ้นเชือกหนีไปแล้วเพื่อน <laughs> ไปไหนน่ะ อยู่นี่อยู่นี่ปะอยู่ที่ช็อปปะ อ๋อไม่อยู่อ่ะ น่าจะอยู่สักบ้านหนึ่งแถวนี้แหละ เดี๋ยวขอมายืนอยู่ตึกนี้แล้วกันเพื่อนๆ อุ้ยคน เอาไปก่อน
Enemies dropping into the A O.
แรงนะเนี่ย เอส เอ็ม จี ก็บอกเนี่ย มีคนลงอุ้ยบนนี้เลย เดี๋ยวลงก่อนดีกว่าเพื่อนมันไฮกาวอ่ะ ขอถอยก่อน รู้สึกจะมีหลายตัวนะเนี่ยแถวเนี้ย โอ้ยโอ้ยโห กิ่งไม้แค่นี้รถก็ชนไม่ล้มเหรอ โหเกม ชนทีรถปุบเลยต้นไม้ไม่เป็นไร <laughs> อืมได้แค่ก่อแตก ปืนไม่ได้รีโหลดไว้ หลายตัวแล้วนะเพื่อนๆบ้านเนี้ยน่าจะสองตัวแล้วอะขั้นต่ำอะ โอเคตั้งหลักใหม่เอารถนี้เป็น cover นะครับ <laughs> นี่มีหน้าต่างนี้ วินี่ อืมเกือบ อีกนิดหนึ่งนี่ดาวเลยนั่นน่ะ มันวิ่งกลับไปแล้วเพื่อนๆไอตัวบลตี้เราใช่ปะ แต่บ้านนี้มันยังยิงกันอยู่เลยอุ้ย ไปดีกว่าเพื่อนๆรถคันเก่าจอดทิ้งไว้นี่
Gas is closing in.
น้ำมันหมดแล้ว มีเงินสามหมื่นนะเพื่อนๆอยากได้ ยู เอ วี อ่ะ สักหน่อยปะ โอเคประมาณนี้
Copy. U A V is on station. Recon online.
เนี่ยมีสองตัวเพื่อนไอ้บ้านหอคอยเนี้ย เนี่ยสองตัวจริง มีโค้ดตัวหนึ่งใช่ปะ
The A O.
ไหนเอ่ย ออกไปหรือยัง คิดว่าเล่นซุ่มๆอย่างนี้ในบ้านนี้สองฝ่ายแน่เลยเพื่อนๆ อุ้ยแล้วโดนล่าด้วย
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
นี่นี่เห็นวิ่งผ่านอยู่แวบๆ
The enemy lost track of you.
ไม่โดน เลย
Good work down there.
ไม่เห็นแล้ว แต่มันยังอยู่
Copy. U A V is on station.
มันยังไม่ออก
Recon online.
โอเค
You're in the top ten. Keep knocking them out.
อ้าว top สิบแล้วเหรอ <laughs> วินี่นี่นี่โดนไปนัดหนึ่ง <laughs> มัวแต่เสียเวลาอยู่กับไอ้ตัวนี้ ไง
Friendly loadout drops on the way.
นานแล้ว เกินอุ๊ยมันออกมาแล้ว สโมกขึ้นแล้ว ระเบิดปาไม่ถึงไงเพื่อนๆ เซมเทคระยะมันแค่นี้นะครับ ไม่เหมือนลูกเกี้ยงเนาะ ไปดีกว่าเพื่อน มันน่าจะอ้อมไปอีกทางนึงแล้วมั้งที่ไม่เห็นมันไม่เห็นมันวิ่งมาเลยวะ ไม่เห็นว่ะเพื่อนๆช่างมันแล้วกัน หาไม่เจอว่ะไปไปดีกว่า เข้าวงดีกว่า อุ้ยแล้วมีคนจริงตรงนี้ ขออนุญาตแวะสิ สวยทำไมยิงแตกยากจังวะไอตัวเนี้ย อุ้ยตั้งกับดักไว้ด้วยเอาขึ้นทางนี้ได้ไหมโอเคได้อยู่ไม่โดนนะครับ
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
<laughs> โอเค ใกล้จะวงสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ บ้านนี้อยู่ในวง อาจจะมีคนอยู่ในบ้านก็เป็นได้ บ้านนี้มันน่าอยู่ซะเหลือเกินว่ะ วิพี มีคนเห็นเรา
Gas is inbound.
ขับออกแบบชิวๆ แต่พื้นที่โล่งด้วยไงตรงนี้ อุ้ยเหมือนคิดจะเห็นแล้วเพื่อนๆมีตัวอยู่บ้านนู้นนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นไม่เห็นมันก่อนดีกว่าขับรถเล่นๆแถวๆนี้ก่อน บ้านนั้นมันไม่ได้อยู่ในวงอ่ะมันต้องออกมาแน่นอนเพื่อนๆ นี่มันอยู่ตรงประตูเห็นปะมันก้มๆเงยๆอยู่ <laughs> วงบีบแล้วนะเพื่อนต้องออกแล้วนะนี่มันวิ่งออกมาแล้ว <laughs> นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> อุ้ยมีอีกตัวหนึ่งตรงนี้โอเค เดี๋ยวทีละตัวทีละตัว นี่สองตัวมันไม่เห็นกันหรอวะ นี่แหละ
Stay sharp.
<laughs> รถเหยียบซา
Gas is closing in.
อุ้ยไอ โล่
Get to the new safe zone.
นี่ แหละ <laughs> เออได้เหยียบไอโล่กินพอใจแล้วเกมนี้ <laughs> ได้ค่าไอโล่ <laughs> มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ อุ้ยปาระเบิดแปะรถแล้วด้วยได้อยู่ได้อยู่เราไม่พังนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ สวย <laughs> โคตรเกรียนอะขับรถอย่างเงี้ยโอ้ยแต่รถลงน้ำว่ะ เหลืออีกสองตัวมองไม่เห็นหมดแล้ววะอยู่ไหนกันหมดวะ โอ้ย โอ้ย มันเห็นคิด ตั้งหลักก่อน โอเค ขึ้นทางนี้
Gas is closing in.
โอ้ my god สองไฟ
Ooh boy, only five remain.
โอ้มันยิงคิดกี่นัดเองวะน่ะสองนัดเองมั้งเพื่อนๆ
Failure ain't fatal.
แต่ยังโกงเหมือนเดิมสองไฟนะครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับเอาที่สามมาฝากกันนะเพื่อนๆเก็บไปทั้งหมดสิบเอ็ดคิวมั้งเกมนี้ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับปืน เอ็ม ที ซี เจ็ดหกสอง นั่นเองนะครับก็อาจจะใช้ยิงคนในคลิปนี้น้อยไปนิดนึงนะเพื่อนๆแต่ก็ ขอโทษด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเนาะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยคิดก็ยังใช้โหลดอันเดิมอยู่นั่นเองเนาะ เอ็ม ที ซี กับ ดับเบิลยู เอส พี นะครับก็ spoil ไว้เลยละกันนะครับของแต่งคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นแชร์ของแต่งของเจ้า ดับเบิลยู เอส พี ไนน์ ละกันนะครับก็ดูคลิปนี้กับคลิปหน้าควบคู่กันไปละกันนะเพื่อนๆนะนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะเป็นปืนอะไรเนาะสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย